พ่อใหญ่กานต์ Channal มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์ พามาหว่านปุ๋ยครับ ปุ๋ยรับรวงข้าว สูตร ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ สูตรปุ๋ยหมาก นั่นแหละครับบ้านทางภาคอีสานเพิ่นว่าสูตรปุ๋ยหมาก นะครับ รับรวงข้าวนะครับช่วงข้าวกำลังจะกลมจะม่านนะครับข้าวกำลังตั้งสัด ขึ้นมานะครับ ข้าวเจ้าใหญ่นะครับข้าวเจ้าใหญ่ข้าวกขหนึ่งร้อยห้าครับหนึ่งศูนย์ห้า ข้าวกขหนึ่งศูนย์ห้าวันนี้วันที่ สิบห้ากันยาครับ หว่านได้นะครับสิบห้ากันยา ยังยังหว่านได้นะครับช่วงนี้เราดูต้นข้าวเราด้วยนะเนาะ อ่าเฮาเบิ่งต้นข้าวเฮานำครับนี่ต้นข้าวเฮา ว่าพร้อมหรือยังที่จะรับปุ๋ย รวงข้าวรับรวงข้าวหรือว่าปุ๋ยหมาก นะครับ วิธีเบิ่งกะพ่อใหญ่กานต์เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่า อ่าเบิ่งจังใดว่าปุ๋ยเฮาพร้อมที่จะรับ ปุ๋ยหมากแล้ว ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับเบิ่งจังใด นะครับพ่อใหญ่กานต์พ่อใหญ่กานต์เคยเบิ่งเคยเคยบอกไปหลายๆครั้งแล้วนะครับ หลายๆคลิปแล้วนะครับลองเข้าไปเบิ่งนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ก็จะบอกคือเก่านะครับก็คือหนึ่งนะครับเบิ่งต้นข้าวครับยืนเบิ่งอ่ะ นี่ต้นข้าวครับเห็นบ่ ปลายข้าวมันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นครับนี่ เป็นคลื่นเป็นคลื่นครับนี่ เป็นคลื่นเป็นคลื่นก็คือสูงสูงต่ำต่ำนั่นแหละครับ อ่าสูงพุ่มสูงสูงพีต่ำนะครับมันจะเป็นคลื่น นะครับ อืมอย่างที่สองนะครับ ต้นข้าวนะครับปลายใบข้าวเดี๋ยวสังเกตเบิ่งเบิ่งใบข้าวนี่ครับสังเกตเบิ่งใบข้าวนี่มันจะตั้งตรงครับเนี่ยมันจะตั้งตรงพร้อมที่จะรับปุ๋ยรวงข้าว เนาะถ้ามันโค้งงอแบบนี้เดี๋ยวถ้ามันโค้งงอแบบนี้นะครับ ยังบ่สมควรที่จะหว่านนะครับเพราะว่า ใบมันยังอ่อนอยู่ครับเนี่ย มันยังบ่พร้อมที่จะรับรวงข้าวนะครับมันยังบ่ บ่พร้อมที่จะ รับปุ๋ยนะครับถ้าเราหว่านไปมันอาจจะนอกปุ๋ยก็ได้ เนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ นะครับ แล้วสูตรปุ๋ยพ่อใหญ่กานต์ใส่สูตรไหน พ่อใหญ่กานต์จะบอกว่าตอนนี้ปุ๋ยเฮานี่เฮาหว่านเพื่ออะหยังเฮาต้องคำนึงถึงว่าตอนนี้เฮาหว่านเพื่ออะหยัง ถ้าเฮาต้องการ ใบนะครับ ก็ใส่ยูเรีย นะครับใบก็จะใหญ่จะงามนะครับใบเขียวโค้งงอ นะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ ที่หว่านนี่เพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ เพิ่มผลผลิต ในส่วนของ เอ่อเม็ดข้าวนะครับ หว่านปุ๋ยเพื่อให้มันไปมันกินกินอาหารไปแล้วเพื่อที่จะให้มัน เพื่อจะต้นข้าวนี่รากต้นข้าวนี่นำไปใส่ประโยชน์เพื่อนำไปใส่เพื่อว่าจะให้มันผลิตแป้งออกมาเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าว นะครับ เป้าหมายก็คือเพิ่มผลผลิตให้มันได้หลายๆ นะครับสอง เพิ่มน้ำหนักนะครับ เม็ดใสเม็ดตรงนะครับเม็ดใสเม็ดมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยมันก็ใสก็ตรง นะครับข้าวมีน้ำหนักดีครับเวลาเขาขายก็โอเค นะครับถ้าถ้ามันขายก็เฮ็ดให้น้ำหนัก สมบูรณ์นะครับได้หลายนะครับขายก็ได้น้ำหนักหลาย นะครับ เข้า บางทีกระสอบก็พ่อตันนะครับถ้าเข้ามันเบาถ้าเข้าหวานแต่ยูเรีย นะครับ มันก็ดีอยู่นะครับเข้าก็ได้เพิ่มผลผลิตได้หลายอยู่แต่ว่าเข้ามันจะบ่ค่อยใสค่อยตรงเท่าใดครับน้ำหนักมันจะบ่ค่อย มันจะบ่ค่อยมีน้ำหนักเท่าใดนะครับ เราก็ต้องมาเบิ่งต้นข้าวเฮาตอนนี้เฮาหว่านเพื่อหยังครับปุ๋ยนี่หว่านเพื่อหยังช่วงฤดูไหนถ้าปุ๋ยรองพื้นเฮาก็หว่านช่วงเริ่มต้นนะครับนะเพื่อสร้างรากสร้างฐานให้มันแตกกอให้มันสูงนะครับช่วงนี้เฮาบ่ต้องการลำต้นให้มันสูงครับ เพราะว่าข้าวมันสูงอยู่แล้วถ้าสูงหลายมันจะล้มข้าว เพราะฉะนั้นเฮาเพิ่มผลิตก็คือหมากมัน ก็คือเมล็ดพันธุ์นะครับเมล็ดเมล็ดมันนั่นแหละสองน้ำหนักนะครับอย่างที่บอก นะครับ ให้มันใสมันตรงให้ให้ให้เพิ่มผลผลิตให้เฮา ได้เต็มเต็มที่นะครับคุ้มค่าในการเฮ็ดนาต่อหนึ่งปี นะครับเนาะปุ๋ยที่สูตรที่พ่อใหญ่กานต์ใส่ก็คือนี่ครับ พ่อใหญ่กานต์ใส่ถ้าเป็นปุ๋ยอันนี้ก็เป็นปุ๋ยหมากแดงๆนี่คือปุ๋ยหมากเนาะ อ่าปุ๋ยหมาก พ่อใหญ่กานต์จะเอาศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ผสมกับยูเรียแล้วก็ อ่าปุ๋ยรองพื้นนะครับ นี่ครับ ถ้าเป็นสูตรก็จะประมาณสิบห้า สิบห้า แต่เบิ่งแต่ว่าหน้าแต่ละหม่องมันบ่คือกันนะครับ อย่างหน้าของพ่อใหญ่กานต์หน้าโคกบนต้นข้าวมันต่ำนะครับพ่อใหญ่กานต์ก็ใส่สิบห้า สิบห้าผสมกับศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ แต่หน้าหม่องนี้มันเป็นหน้าห้วย เป็นหน้าห้วย ข้าวมันสูงอยู่แล้วพ่อใหญ่กานต์จะใส่แบบสิบห้า สิบห้าผสมศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์บ่ได้นะครับให้ตัวหลังมันหนักๆครับเพิ่มมันจะได้เพิ่มผลผลิตให้เฮาได้นะครับข้าวจะใสจะตรงนะครับพ่อใหญ่กานต์ในเมื่อข้าวมันสูงอยู่แล้วเฮาบ่ต้องการให้มันสูงหลายเฮาก็ใส่สูตร สิบห้านะครับเอาใบมันเพื่อให้ใบมันเขียวจังหน่อยนะครับเนาะ ใส่สิบห้า ห้าใส่สิบห้า ห้า สามสิบห้า นะครับ พ่อใหญ่กานต์ใส่สิบห้า ห้า สามสิบห้าครับสูตรปุ๋ยครับมันมีขายอยู่ครับสิบห้า ห้า สามสิบห้า นะครับถ้าไผบ่ผสมก็ถ้าไผบ่ซื้อสูตรแม่ปุ๋ยมาต่างหากก็ ไปซื้อแบบสำเร็จมาเลยก็ได้นะครับสิบห้า ห้า สามห้า นะครับ ก็จะหว่านพอดีเลยนะครับเนาะบ่ต้องไปได้ไปผสมอีกแต่ถ้าเราผสมนี่เราก็สามารถที่จะเอา เอา อ่าให้มันได้สัดส่วนกันนะครับให้ผสมแล้วให้มันได้สัดส่วนกันนะครับ ก็คือถ้าเขาอยากได้หมากได้งวงหลายๆอ่ารวงข้าวใหญ่ยาวนะครับเมล็ดพันธุ์ก็ใหญ่ยาวนะครับน้ำหนักดีนะครับเขาก็เอาศูนย์ศูนย์หกศูนย์ผสมเข้าไปนะครับเอาหลายๆจักน้อยนะครับหลายๆจักน้อย อ่ายังพ่อใหญ่กานต์ใส่นี่ก็ถ้าสิบห้า สิบห้าก็พ่อใหญ่กานต์ใส่สองหนึ่ง นะครับก็คือสมมุติว่าเขาตักมาคู่หนึ่งจังสี่หรือว่าโลหนึ่งจังสี่ ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์โลหนึ่งต่อว่าสิบห้า สิบห้าที่เขาสมมาแล้วเนี่ย เขาก็ใส่ ยี่สิบนะครับยี่ยี่สิบโลจังสี่นะครับ อ่าหรือว่าสองคู่จังสี่สองถังเนี่ยนะครับ อ่า สองหนึ่งนะครับพ่อใหญ่กานต์ใส่สองหนึ่งก็คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์ส่วนหนึ่ง นะครับสิบห้า สิบห้าสองส่วนนะครับผสม นี่ครับอันนี้คือสูตรพ่อใหญ่กานต์ใส่ครับแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่เคยผิดหวังจักเทียครับเนี่ย อืมเข้าพ่อใหญ่กานต์ก็บ่เคยผิดหวังจักเทีย มันใสมันตรงดีครับเม็ดมันเต็มดีครับเวลาสมมติว่าถ้าเป็นข้าวข้าวกินนะครับข้าวถ้าข้าวเฮาเอาไว้กินมันบ่ตากเฮาไว้กินนี่เวลาไปสีข้าวก็เม็ดงามครับ ข้าวก็เม็ดงามขาวครับ เออข้าวใหม่นี่ก็จะใสครับบ่หัก มันบ่มูลบ่หักนะครับ อืมเออมันมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยดี มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยดีนะครับ เออก็ลองเบิ่งครับ การเฮ็ดนาบ่คือกันครับ แต่ว่าพิจารณาเบิ่งครับว่า นาเฮาเป็นสภาพแบบไหนเนาะก่อนที่จะใส่ปุ๋ยนะครับเฮาต้องเร่งลำต้นบ่เฮาต้องเร่งใบบ่หรือว่าเฮาต้องเร่งรากบ่ นะครับถ้ามันงามอยู่แล้วเฮาบ่ต้องการต้นเฮาก็ตัดตัว เฮาก็ใส่โต โตกลางหน่อยๆนะครับใส่สักสี่สักห้านี่ก็พอ นะครับ เพราะว่าตอนนี้ใส่ปุ๋ยหมากช่วงนี้ฤดูการใส่ปุ๋ยหมากพ่อใหญ่กานต์ก็จะใส่สูตรนี้แหละครับ บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังนะครับเม็ดใสเม็ดตรง นะครับเพิ่มผลผลิตสู่ปีสู่ปีครับนาห้าไร่กับนาห้าไร่ ของพ่อใหญ่กานต์นาห้าไร่ของเขานาห้าไร่แต่ของพ่อใหญ่กานต์ได้หลายกว่าเด้ครับนาห้าไร่ ยังบ่พอครับ เม็ดน้ำหนักมันขายได้หลายกว่าเขานะครับนาห้าไร่นะครับเขาได้ตันสองตันนี่เขาได้ เต็มที่ก็สามตันนี่นาห้าไร่นะครับเนาะสามสี่ตันนี่ของพ่อใหญ่กานต์ใส่ <coughs> น้ำหนักเข้าได้บ่หลายแบบเขาเด้ ถ้าเป็นกระสอบปุ๋ยก็ของเขาได้สองร้อยกระสอบจังสี่ อ่าของพ่อใหญ่กานต์ได้ร้อยแปดสิบกระสอบนี่แต่ว่าน้ำหนักหลายกว่าเขาเด้อครับ อืมน้ำหนักดีกว่าเขานะครับ อืมว่าง่ายๆเนาะอันนี้เปรียบเทียบให้เบิ่งกับเปรียบเทียบให้เบิ่ง เนาะเปรียบเทียบให้เบิ่งนะครับเกษตรกร เฮาแห้งปุ๋ยแพงครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังนะครับเด้อหลายคนที่ว่าเข้ามาคอมเมนต์ว่าปุ๋ยมันแพงแพงหลายโพดนะครับราคาปุ๋ยบ่อยู่นิ่งเด้อครับขึ้นสู่มือครับ โอ้ยรู้ตนเกษตรกรเฮาเนาะ ชาวนาชาวไร่นะครับโอ้ยเงินก็แห้งหายาก
พ่อใหญ่กานต์มีรูปภาพตอนถ่ายข้าว ตอนถ่ายเม็ดข้าว อ่าของปีกายมาให้เบิ่งอยู่ครับนี่ อันนี้ถ่ายไว้เมื่อปีกายเนาะครับเนาะ พ่อใหญ่กานต์ไปค้นมาได้ในเฟซบุ๊ก ก็เลยเอามาถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับ อันนี้พ่อใหญ่กานต์คัดมาเป็นข้าวปลูกเด้อ คัดมาเป็นข้าวปลูกครับนี่ อ่า คัดมาเป็นข้าวปลูก เอามาถ่ายให้เบิ่ง เม็ดมันใสมันตรงแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ เม็ดมันใสมันตรง เออ เอา ก็ฝากไว้ครับ พิจารณาเอาเด้อ นาแต่ละหม่องก็พิจารณาต้นข้าวเฮาเป็นหลักหั่นล่ะ อ่า ถ้าเป็นจั่งใดก็ เอ่อ คอมเมนต์มาหาพ่อใหญ่กานต์ได้ครับ เนาะครับเนาะ อ่า คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ